สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมเซลล์กอล์ฟนะฮะที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาแจ้งวัฒนะ วันนี้เซลล์กอล์ฟมาส่งรถนอกสถานที่อยู่ที่ประชาสงเคราะห์กับคุณลูกค้าสุดสาครเยลัม
ครับผมสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ เดี๋ยวแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึง
ครับผม ครับ ครับผมสวัสดีครับผมผม ชื่อนายสุสาครยินลำครับพอดี ทางบริษัทอีซูซุได้มาส่งมอบรถให้ถึงบ้านครับ
อ่า
สุดยอดเลยครับขอบคุณครับผมครับ
ครับ เราพบกันได้ยังไงพี่สุดสาคร
ครับ พบกันทาง Facebook ครับผม
เหรอ
พอดีแบบ เลื่อนไปเจอพี่เขาแบบก็เลยแบบติดต่อพี่เขาไปโอ้ ทำหน้าที่ได้แบบสุดยอดเลยครับผม
ขอบคุณมากครับ
ทำหน้าที่ได้แบบรวดเร็วแบบ ซื้อรถซื้ออะไรแบบถ้าใครสนใจซื้อรถแบบยังไงแบบก็ติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับพี่เขาชื่อเซลล์กอล์ฟ อีซูซุเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
เซลล์กอล์ฟอีซูซุครับผมบริการเยี่ยมมากเลยครับผมยอมรับเลยครับถูกใจผมมากครับ
อืม ขอบคุณมากขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
ก็ถ้าท่านใดสนใจรถอีซูซุแบบพี่สุดสาครนะฮะติดต่อผ่านก็มาทางเบอร์โทรก็ได้ add ไลน์ก็ได้หรือทางเพจ Facebook อ่าเซลล์กอล์ฟอีซูซุแจ้งวัฒนะก็ได้นะครับเดี๋ยวก๊อฟจะปักลิงก์ไลน์ใส่เบอร์โทรไว้ให้ในหน้าแชทนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมกับพี่สุดสาครต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ